สวัสดีค่ะมาพบกับคู่แพนเอาเรื่องจริงมาคุย
สวัสดีครับ
วันนี้เป็น อี พี ที่สาม
สาม
อี พี ที่แล้วเราพูดถึงเรื่องอะไรนะ
ปังปิ้งชมชา
แล้วแล้วก็เราก็พาไปเพื่อนเพื่อนไปเที่ยวตอน อีพี
ใช
ที่สองก็คือว่าไปตลาดใช่ไหม
่ ไปซื้อของไปซื้อของกัน
เอาวันนี้เราจะมาบอกว่าเรื่องของ เอ่อ บ้านข้าวปั้น
บ้านข้าวปั้น
หลายคนสงสัยว่าทำไมถึงมาเป็นบ้านข้าวปั้นใช่ปะ
อ่า
เริ่มเรื่องเลย เราออกจากกรุงเทพ
อืม
เขาเรียกว่าอะไรอะทำงานที่กรุงเทพใช่ไหม
อ่างานประจำทำงานประจำ
เออเสร็จแล้วก็ทีนี้แม่แม่เสียก็คือเมื่อประมาณสองสามปีปีหกสามหกสามหกสี่หกห้าปีสองสองสองปี
อืม อ่า สองปี
สองปีเกิดแม่เสีย
อ่า
นี่เรามียายกับน้าปุ๊บที่แบบยายก็คือพิการ
อืม
คือแกแกก็อายุเยอะแล้วด้วยแหละก็ประมาณเก้าสิบแล้วก็ติดเตียงเอ่อด้วยความแล้วก็ตาบอด
อ่า นะ อืม
แล้วก็มีน้าที่เป็นพิการทางสมอง
อืม
เอ่อมันก็ไม่คือเหมือนประมาณว่าก็พี่น้องก็เราต้องเลือกไม่ใช่ไม่มีใครดูแลคือเราต้องเลือกเพราะว่าเราเป็นหลานสาวคนเดียวด้วยแหละเออเหมือนเรามีพี่น้องสามคนแต่ว่าเราเป็นหลานสาวคนเดียว
ไม่ เออ อืม เป็นผู้หญิงคนเดียวเออ
เออที่เป็นผู้หญิงแล้วก็ทุกคนเขาก็เหมือนมีครอบครัวแล้วก็ต้องเลือกว่าเป็นฝ่ายและอีกอย่างคือ ยายก็เหมือน support เราอะนะคือแบบเออกลับมาก็คือแกก็ยอมแบบขายที่ขายทางอะไรให้เราเพื่อที่จะมาสร้างบ้าน
อ่า อืม
อะไรแบบนี้แต่ว่าคือก็คือแลกกับอิสระภาพที่แบบ
เรา
เราอยู่กรุงเทพเราอยู่แบบ
เออ
เออวัยรุ่นที่ทำงานตัวคนเดียวกินคนเดียวใช้คนเดียวอะไรแบบเนี้ย
ใช่ อืม
พองั้นปุ๊บเหมือนความรับผิดชอบเราต้องมากขึ้นใช่ไหม
เออ
สร้างบ้านเสร็จแล้วไงต่อคิดไปแบบอยู่กับเงินที่แบบขายที่ตอนนั้นน่ะนะ
ก็คือมีเงินอยู่มีเงินเงินอยู่
เออ มีเงินมีเงินก้อนแต่ว่าเรามาสร้างบ้านเพราะว่าที่ชุมพรเนี่ยเราไม่มีบ้านเป็นของตัวเองก็คืออาศัยบ้านญาติๆอยู่อะไรอย่างเงี้ยเมื่อก่อนอะแล้วก็เลยแบบสร้างบ้านปุ๊บก็ยังเหมือนอยู่กับตรงนั้นอะแต่เรารู้สึกแบบว่าเงินก้อนนั้นเรากินอย่างเดียวอะมันก็คือหมดใช่ไหม
อืม อ่า ใช่
อ่ะเราไม่คิดท่าแซะด้วยความที่เมื่อก่อนก็อยู่ท่าแซะนะ
อืม
แล้วก็เลยคิดว่าเออทำไงดีวะขายอะไรดีวะมีแฟนอยู่คนนึงใช่ไหมแล้วก็รู้สึกแบบวันนั้นอะคืออยากกินซูชิมากอยากกินซูชิเออเฮ้ยไปกินที่ตลาดซื้อตลาดมันไม่บอกนะว่าตลาดไหน
เออ
เออแล้วซูชิอ่ะคือกินวาซาบิอ่ะเข้าใจไหม
อ่า
ว่าเอออยู่กรุงเทพอยู่กรุงเทพพื้นเพกรุงเทพแล้วมากินที่เนี่ยวาซาบิมันไม่ขึ้นจมูก
ใช่ใช่ อืม
เออแล้วข้าวอ่ะมันเละเราก็รู้สึกว่าเออแฟนเราชอบกินอ่าแล้วก็เวียนขับรถดูในตลาดนี่แหละว่าในตลาดท่าแซะเราเป็นคนหนึ่งนะที่แบบว่าอยากทำอาชีพที่แบบว่าคนหนึ่งอ่ะเปิดเปิดเขาเรียกอะไรเปิดกิจการอ่ะ
อืม อืม
ที่มันไม่ซ้ำกันเพราะมันจะกลายเป็นการแข่งขัน
ใช่ใช่ ใช่
อ่ะถ้าอยู่ใกล้ๆกัน ไอ้นี่ก็เปิดนู่นเปิดขายน้ำตอนแรกคิดว่าเปิดขายน้ำเอานี่ก็ขายน้ำนี่ก็ขายน้ำนี่ก็ขายน้ำ
อืม
แล้วเราจะขายใครในเมื่อมีคนขายเหมือนกัน เราก็เลยคิดว่าเออตรงเนี้ยท่าแซะไม่มีอะไรขายที่เป็นร้านเลยนะ
อ่า
เออก็เลยเริ่มต้นมาขายซูชิ
อืม
เออพอขายซูชิ ขายซูชิตอนแรกเลยคือเริ่มทำทำไม่เป็นด้วยบอกทำทำเนี่ย
คืออยากขายอย่างเดียว
เออทำไม่เป็นด้วยซื้อ คุยกับป้าว่าเออ ป้าเราขายอะไรกันดีเหมือนป้าเขามีฝีมือด้านเสน่ห์ปลายจวักอยู่แล้ว
คือทำอาหารอะไรคือแบบ
คือเขาเคยขายอาหารอยู่แล้วแล้วด้วยเขาอยู่ท่าแซะมาค่อนข้างนานเขาจะรู้จักคนมากกว่าเรา
อืม อืม รู้จักว่าตรงไหนเออมีอะไรบ้างหรือแบบ
เออ จะรู้จักคนในท่าแซะเออก็เลยแบบชวนกับป้าป้าก็พูดพูดเล่นๆว่าป้า
อืม
ขายซูชิกันไหม
อืม
เอออะไรแบบเนี้ยขายซูชิคำสิบบาทนี่แหละเริ่มต้นปุ๊บ
อืม
พอก็ไม่มีอะไรมีตังค์อยู่สามพันจำได้ไปเดินแมคโคร แล้วป้าก็ไปซื้อข้าวสารทั้งทั้งที่ยังหุงไม่เป็นเลยนะหุงไม่เป็นคือไม่
ข้าวที่เป็นข้าวปั้นอ่ะนะ
ข้าว ข้าวญี่ปุ่นไปซื้อข้าวญี่ปุ่น
เออเออ
ไปถึงป้าครั้งแรกคือตอนนั้นอะอะไรที่มันเขียนคำว่าข้าวญี่ปุ่นใช้ทำซูชิ
ก็เอาอันนั้นเออ
คือซื้ออันนั้น เออแล้วก็ซอสอะไรเงี้ยที่เป็นซูชิก็คือใช้ก็คือหาอันนั้น
หาที่เป็นคำว่าซูชิเลย
เอออะไรที่เป็นหาว่าคำว่าซูชิเสร็จแล้วป้าก็มาป้ากับเราก็มาดู
อืม
YouTube แล้วทำไปตอนแรกเชื่อคือมันต้องใส่น้ำส้มหมักใช่ปะ
ไม่รู้
ครั้งแรกเลยคือหุงข้าวหุงข้าวถ้วยเดียว ลองชิมเปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวจนแบบตอนนี้โชคดีอย่างหนึ่งว่าคุณป้าเขามีพี่น้องที่อยู่
อ๋อ
อยู่เขาเรียกอะไรวะ อยู่อยู่ญี่ปุ่นอยู่ญี่ปุ่นเลยคือแบบอยู่ญี่ปุ่นเลยเออเขาก็บอกมาว่าใน
อ๋อ เออเออเออ
YouTube อ่ะเขาไม่บอกหรอกเขาไม่บอกสูตรของเขาหรอกแท้ๆเขาก็เลยบอกมาว่าในน้ำในในในน้ำปรุงมันต้องปรุงอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเราบอกไม่ได้สูตรเนี้ยมันเป็นสูตรของร้านเออก็คือแต่ว่าที่ไปที่มาคือเมืองเมืองของญี่ปุ่นเมืองของเขาเลยจริงๆ
อื ม อืม อืมอืม
เออคือคนที่ญี่ปุ่นเป็นคนบอกมาเลยอะว่าต้องทำแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
บอกป้ามาเลยเออ
ใช่เสร็จแล้วก็เราก็เลยมา adapt ใช้กับร้านเรา
อืม
ก็เริ่มต้นเริ่มต้นมาเสร็จแล้วพอมันมีช่วงที่แบบ เริ่มต้องเติบโตแล้วใช่ไหม
อ่า
อ่ะคุณป้าเขาก็เขามีกิจการของเขาอยู่แล้ว
อืม
เออป้าก็แยกไปทำกิจการของเขาไอเราก็เอาไงดีอะเหมือนเราสร้างขึ้นมาแล้วอะเราจะเราจะปล่อยเลยไหมเหมือนคนรู้จักเราในนามบ้านข้าวปั้นกลางนาแล้วในตอนนั้นประมาณปีที่แล้ว
ใช่ เออปีที่แล้ว
อ่ะ ดีแท็กอะไรก็เริ่มโทรมาแบบว่าพรีเซนเตอร์แบบว่าคือเราอะเป็นคนที่ เอ่อไปลงในเว็บไปอะไรอย่างเงี้ยก็คือเหมือนจ้างโปรโมทการตลาดแล้วก็คนเริ่มรู้จักในท่าแซะใช่ไหม
อืมอืมอืม เออ
เออก็เลยแบบอ่ะ ตัดสินใจมาทำต่อ เราก็เริ่มจากสร้างร้านขึ้นมาเป็นแนวแบบมินิมอลเล็กๆอ่ะ
อืม
เออซึ่งมินิมอลเล็กๆอ่ะตอนนั้นน่ะนะเราคิดว่าเราทำคนเดียว เราเอาแบบเล็กๆคือเพราะว่าข้าวปั้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือแบบรอลูกค้ารอได้
เออทำได้
เออก็คือพื้นที่เล็กๆๆแบบประมาณสองสองเมตรคูณสี่เมตรอะคิดดูสองเมตรคูณสี่คือห้องกระจกเล็กๆเลยติดแอร์เล็กๆ
อ่า อ่า โอ้ก็ ก็ไม่เล็กนะ
โต๊ะนั่งประมาณสองโต๊ะกับบาร์ตัวหนึ่งมีโต๊ะตัวหนึ่งบาร์ตัวหนึ่ง
เออ อืม
เริ่มต้นเท่านั้น แต่ตอนนั้นคือว่าทำร้านออกมาใหม่ก็เกือบแสนเหมือนกันเป็นแสนแสนสาหัสเลยแหละแต่แล้วก็เอาวะแล้วคือปกติเป็นคนที่ไม่เคยหุงข้าวซูชิเอง
อืม
แต่ก็เราก็อาศัยอ่ะดูดูบ้างอะไรบ้างแล้วก็เลยมาทำก็เลยเป็นขายซูชิแต่ด้วยพอมาเจอโควิดอ่ะ
โอ้ยมันก็แย่หมดทุก
เออพอมาเจอโควิดแล้วด้วยความที่คนบ้านเราอ่ะเอ่อรสนิยมแล้วก็คือเขาจะมักจะกินข้าวเป็นครอบครัวใหญ่ๆกันมากกว่าอ่ะเราก็ทำหาทำอะไรเสริมดีวะพอเสร็จ
ทุก ทุกอย่าง อืม
มีธุรกิจ Delivery
อ่ามี Delivery ด้วย
เออที่แบบช่วงนั้นน่ะช่วงโควิดแล้วเด็กอ่ะก็คือทุกคนจะอยู่บ้านใช่ไหม work from home ด้วยอะไรด้วยเขาจะสั่งสั่ง
อ่าใช่ อ่าใช่
Delivery ขึ้นมา
ก็เลยคิดอ่ะ
อีนี่ก็เลยจ้า search หา Google จ้า search ไปเลยจ้ามี Delivery มันมี Delivery อยู่เจ้าหนึ่งในท่าแซะอยู่แล้วเราคิดว่าเออคนวิ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ทำเป็นอยู่แล้วอะ
มันก็ไม่ไม่เกี่ยวกันอ่ะ
เออไม่ไม่แล้วคือด้วยความที่มีเพื่อนที่แบบขับรถของ Delivery ด้วยเขารู้สึกถึงความที่แบบว่ามันได้น้อยกว่าบริษัทเอาจริงๆไรเดอร์จะได้น้อยเปอร์เซ็นต์ได้น้อยแล้วร้านค้าก็ต้องจ่ายให้กับแอปพลิเคชันของ Delivery เออค่อนข้างเยอะซึ่งเราก็ก็รู้แหละว่า
อ่า อ่า อืมอืม ใช่
Delivery เราก็เลยแค่แบบอยากรู้อะว่าเออแม่งทำไมไรเดอร์ถึงได้น้อยแล้วทำไมร้านค้าถึงต้องจ่ายเยอะ
อืม ใช่
เออแล้วส่วนตรงเนี้ยมันให้กับใครอีนี่ก็ตอนนั้นมีตังค์ใช่ปะตังค์ยังมีอยู่บ้างแล้วก็คุยกับคุยกับน้าคุยกับป้าที่กรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยเสร็จแล้วเราก็เลยเอาวะตัดสินใจซื้อแอปพลิเคชันตัวหนึ่งเพื่อมาทำ Delivery ชื่อสร้างขึ้นมาเองเลยจ้าอีแน่อีแน่อีแน่มากอะไรอย่างเงี้ยเออคิดว่ากูเองกูได้หรือว่าเฮ้ยเราก็อัดไปเลยแล้วช่วงนั้นเป็นอะไรที่แบบโคตรเหี้ยเลยนะเอาจริงน้ำมัน
อืม น้ำมันขึ้น
คือตอนแรกเคาะราคาลงแล้วที่แบบกิโลเมตรละแปดบาทสมมุติแบบว่ากูให้ไรเดอร์หมดเลยแล้วกูเอาแค่แบบแค่ห้าบาทเราเราคิดว่าสมมุติสามสิบล้านห้าบาทเราก็ได้ก็ได้อยู่แล้วก็อยู่ได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืม โอ้ อ่ะ อืมอืมอืม
เออที่ไหนได้พอเคาะราคาวันนี้ลงแล้วอ่ะโอเคพออีกวันตื่นเช้ามาเหี้ยน้ำมันขึ้นอีกบาทนึงเอาถ้ากูยังคงราคานี้คือไม่ได้พอนี้ปรับราคาอยู่ประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้วปรับขึ้นตลอดอ่ะจนมีความรู้สึกแบบ
คือ เปลี่ยนตลอดไม่ได้คงที่เลย
คือคงที่ปุ๊บเข้าเนื้อตัวเองตัวเองแอปพลิเคชันตัวเองเป็นเจ้าของแอปอ่ะคือเราเราเสียเงินให้แอปใช่ไหมเราก็จะไม่ได้อะไรเลยแล้วพอทำไปใช่ไหม
อืม อืม อืม
เอาไรเดอร์หาคนวิ่งไม่ได้ อีนี่ก็ต้องวิ่งเองจ้ะ แล้วร้านกูก็ต้องอยู่จ้ะ แล้วทำยังไงคะ ทำไง ทำไงดีคะ เออ เนี่ย จ่ายตังค์ไปแล้ว เอาบอกบอกเลยว่าค่าแอปพลิเคชันที่เราซื้อแอปอะหลักแสน
อืม อืม
เออ เราเสียหลักแสน แต่ของเขาโชคดีว่าเขาอนุญาตให้เราผ่อนจ่ายได้
อืม
เออ คราวเนี้ย พอช่วงจะเข้าเดือนที่สองที่เราจะต้องจ่ายให้กับเจ้าของแอปพลิเคชันอะ
อืม
เรารู้สึกแบบว่า โชคทรัพย์นี่คืออะไร เอ่อ โรงเรียนเสือกเปิด
โชค
<laughs> พอ พอโรงเรียนเสือกเปิด เอ้าเหี้ยไม่มีใครแบบ
ไม่มีใครเรียก
ไม่มีใครใช้บริการเลือกเรียก Delivery แล้ว
เรียกเดลี่แล้ว
พอเด็กไปโรงเรียนแล้วไม่ต้องอยู่บ้านแล้วไง
อ่าก็ขับไปซื้อกันเองได้
เออก็ไปซื้อกินเองได้ แล้วก็แบบ เออเศรษฐกิจก็เริ่มเปิดอย่างเงี้ย อ้าว ก็เลยคิดในใจว่า เออ เหมือนสมมุติว่าแสนหนึ่งเนี่ยผ่อนจ่ายเดือนละสองหมื่นสองหมื่นอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
แต่กูจ่ายไปแล้วเกือบห้าห้าหมื่นอะไรเงี้ย เอ้ากูคิดถ้ากูเจ๊งตอนนี้คือกูเจ๊งแค่ห้าหมื่นใช่ไหมแต่ถ้ากูไปต่ออ่ะ
แต่ถ้าเจ๊ง
กูเจ๊งแสนนึง
เออ
คิดไงดีอะเอาไงดี
ก็ต้องเจ๊งตอนนี้แหละ
ก็เลยคุยกับพี่ๆน้องๆคุยกับญาติว่าเอาไงดี ซึ่งถามว่าเราก็แบบแอปพลิเคชันอะคือเหมือนเป็นการได้เรียนรู้อยู่แล้วว่ามันพอถึงช่วงหนึ่งอะถ้าต้องกลับมาหรือคิดจะมาทำธุรกิจตรงเนี้ย คือเราได้เรียนรู้แล้วว่าเป็นยังไง
ว่าว่าอ่าประสบการณ์ก็ได้มาแล้ว
เออ ว่าเป็นยังไงว่ามันไม่เหมาะกับพื้นที่ที่นี่ เพราะว่าคนที่นี่คือส่วนใหญ่ก็คือแบบเซเว่นแม่งครองเมืองเลย เอาจริงๆเออ
ใช่อ่ะแล้วเซเว่นก็วิ่งเองด้วยเดลี่เองอีก
อันนี้ขอพูดขอพูดนะเซเว่นน่ะ เออ เออที่เจ้าสัวน่ะเขาทำเองหมด
<laughs>
แม้กระทั่งอะไรทุกอย่างจิปาถะเลยจ้าซีพีนะคะ ก็คิดแล้วคนอย่างเราจะขายอะไรวะเหี้ยข้าวข้าวแกงอะมานั่งคิดข้าวแกงเหรอ ก็ไม่ work แล้วมีโอกาสไปไปในเมืองอ๋อไม่ได้ไปในเมืองไปร้านค้าร้านหนึ่ง
อืม
แล้วเขาก็พูดว่าอีน้องทำไมไม่ขายแบบเอาติ่มซำมาขายบ้างกับซูชิอะไรอย่างเงี้ยมันทำง่ายๆนะอ้าวก็ไอเดียปิ๊งอย่างแล้วเออไปนั่งดูเออท่าแซะไม่มีเนาะเสร็จแล้วไปเห็นเพื่อนอะชอบไปเช็คอินมากเลยเช็คอินร้านติ่มซำในเมือง
อืมอืม
เพื่อนอยู่ท่าแซะห่อไปกินในเมือง
เออใช่
เออ ก็มีความรู้สึกแบบว่า ก็เปิดแม่งเลยติ่มซำ
อืม
เริ่มต้นเลยจ้า เอาอีกแล้วไปหาซื้อ ซื้อซึ้งซื้อซิงอะไรเงี้ยเอาอีกแล้วเงินก้อนลงอีกแล้วครับ
เปลี่ยน อืม เปลี่ยนเป็นติ่มซำไป
เออเปลี่ยนเป็นเปิดติ่มซำคู่กับซูชิ
อืม
พอเปิดไป เปิดไปใช่ไหมจ้านะเพื่อนที่ไปลง เอาจริงๆนะคือเพื่อนที่ไปกินเช็คอินในเมืองอ่ะก็ไม่เคยมาร้านกูทุกวันนี้
ตั้งแต่กูเปิดอะ
เออตั้งแต่กูเปิดขายติ่มซำอ่ะแล้วคนที่เคยบอกว่าน้องขายติ่มซำสิปัจจุบันก็ไม่เคยมาแดกติ่มซำที่ร้านกูเลย เอาจริง เออกูขอจริงๆกูไม่เข้าใจว่าเออตอนนั้นคือแบบ
บอกกูทำไม
เฮ้ย เปิดเถอะเออ พี่ชอบกินมากเลยนะจะเจอแบบนี้ใช่ไหมพี่ชอบชอบกิน
เอ้ยเอามาขายดิ
เออมาขายดีมันง่ายมากเลยนะเออชอบกินมากปัจจุบันนี้ไม่เห็นมี
แต่มึงไม่
ไม่เห็นเคยมาร้านกูเลยไม่เห็นเคยมากินติ่มซำร้านกูเลย
มึงก็ไม่เคยมาซื้อเออ ประมาณนี้แหละ
เออ อันนี้คือเรื่องหนึ่งอ่ะกูก็ไม่ซีเรียสเพราะว่า ลูกค้ามันมีหลายหลายแบบหลายอย่างอยู่แล้วก็แล้วแต่ว่าวันไหนเขาอยากมาเออเมื่อไหร่เขาคิดถึงเราเขาก็มาเองแหละอะไรอย่างเงี้ย
อ่าหลากหลายอืม อืม
อ่ะแล้วก็มันก็ทำไม่ยากเพราะด้วยความที่เราอยู่คนเดียวทำคนเดียว
อ่าใช่
เออเราก็เลยแบบแต่ว่าซูชิเราอะเนื่องด้วยซูชิเราอะเป็นการแต่งหน้าสดเราจะไม่ได้ทำวางแล้วเอามาเป็นถาดเลยนะ
อืมอืม
คือลูกค้าต้องมานั่งจดมาสั่ง
สั่ง ตามออเดอร์
เออก็ต้องมานั่งตั้งแต่ปั้นข้าวใหม่แล้วก็มาพันสาหร่ายแต่งหน้าใหม่อะไรอย่างเงี้ยให้ลูกค้าเพื่อความสดใหม่คือใครๆก็
มา แต่งหน้ามาอะไร เออใช่
เอาเราเราเองก็ชอบกินแบบสดใหม่ใช่ไหมเออแล้วรสชาติไม่เหมือนกันไม่เชื่อไม่เชื่อลองท้าเลยมากินแบบใหม่ๆกับกินแบบที่ว่าวางไว้แล้วอ่ะเออให้ให้เปรียบเทียบเอาเอง
อืม ทำไว้แล้ว
แล้วก็พอมานั่นปุ๊บมันยังเงียบอะมึงมันรู้สึกแบบว่าคนเข้าไม่ถึงอีกแล้ว
เอ้ยมัน เออ
เออ คนชุมชนชุมชนตรงเนี้ยเขาเข้าไม่ถึงตรงนี้ ก็มาดูขายอะไรดีวะแม่งที่แบบก็มาปรึกษาคนที่บ้านอีกว่าเอาไงดี เออคิดว่าไรเดอร์อ่ะก็หยุดไปแล้ว
อืมหยุดไปแล้ว
แล้วเรามีธุรกิจที่ช่วยป้าทำก็คือมีรีสอร์ท
อ่าหนึ่ง
วิ่งวุ่นรีสอร์ทไปมาไปมามีความรู้สึกแบบว่า เออรีสอร์ทมันก็ไม่ได้ลูกค้าตลอดใช่ป่ะ
ใช่
เออแล้วเราก็ต้องแบบไปเป็นแม่ตั้งแต่แม่ครัวยัน
เขียนแม่บ้าน
ยันแม่บ้านยันผู้บริหารเหนื่อย เหนื่อยวิ่งไปวิ่งมาก็เหนื่อยมาทำสวนก็เหี้ย เกิดมาเอาจริงไม่เคยจับจอบไม่เคยทำสวนเลย ทั้งชีวิต แล้วคือแบบ มาทำสวน เราทำไม่ได้ มันไม่ใช่ทางเอออาหารก็จริงๆคือไม่ใช่ทางเราเป็นคนที่ชอบทำอะไรง่ายๆแล้วอยู่กับ
อืม เออ
เหมือนเรียนจบก็คือทำงานพวกแบบเอกสารซะส่วนใหญ่
เออ
เออก็เลยแบบ โอเค แฟนก็คิดตอนนั้นอะคือท้อแล้วนะท้อแล้วว่า ไม่ขายดีกว่า แบบ อยู่เฉยๆนี่แหละแบบเออคือให้แฟนทำอู่ก็คือจบไปเลยแล้วเราก็คือบริหาร
เออ เออกูจะอยู่เฉยๆแล้ว
เออกูจะอยู่เฉยๆแล้วเออประมาณเหมือนคนแม่งทำตัวเหมือนคนมีตังค์แต่คือเฮียไม่มีเลย
<laughs>
เออแล้วก็เลยแบบว่า อ่ะ
อยากทำอยู่ว่างไม่ได้อีกอยู่ว่างก็ไม่ได้
เขา เอออยู่ว่างนอนจนจากน้ำหนักสี่สิบห้าคิดดูกูอยู่ว่างกูจน หิวแป๊บเดียวแป๊บกินกินกินนอนกินนอนกินนอน ปาไปหกสิบ หกสิบหกสิบแล้วคิดดูนี่ปัจจุบันนี้ยังลดไม่ลงเลยนะ
หกสิบคือกูต้องลุกขึ้นแล้วแหละเออ
เออหกสิบแล้วคือหนักขาแบบเดินไม่ไหวแล้วอะเออมันเบียดไปหมดแล้วอะ
แบบ มันเออมันคือแบบว่าเข้าใจ
เออก็เลยแบบเออคิดดู
กูต้องกูต้องลุกขึ้นแล้วแหละ
กูก็ดูว่าอ่าคนบ้านเราชอบกินก๋วยเตี๋ยวใช่ป่ะเห็นกันแบบทุกร้านแบบ ชอบกินอะไรง่ายๆแล้วก็คือคุยกับหลาน
เร็วเร็วเร็วง่าย
คุยกับหลานว่าแบบพี่ลองคิดดูว่าสังคมบ้านเราอ่ะเป็นสังคมที่เป็นครอบครัว
ๆอืม
เออแบบเวลากินอะไรอ่ะ เขาก็แบบมาเป็นครอบครัวหรือเพื่อนเขาก็อยากมาเป็นกลุ่มใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่ใช่
ก็แล้วก็
กินง่ายๆอ่า
ความเร็วอ่ะ โอเคตรงนี้มีก๋วยเตี๋ยวก็คือแหล่งชุมชนตรงเนี้ยมีก๋วยเตี๋ยวสองร้านก็เอาเอาเอาอีกสักเตี๋ยวแล้วกันนะเพื่อความสบายใจของลูกค้า
อืม เออ ใช่ใช่ใช่
เออก็แถวเราก็จะมีเตี๋ยวเตี๋ยวเรือ
อืม
เอ่อของเจ้าหนึ่งที่แบบเปิดมาตั้งนานตั้งแต่สมัยเราหนีเรียนไปกินอ่ะ <laughs> แล้วก็มีเตี๋ยวเนื้ออยู่ตรงข้ามเลยจ้าอีนี่ก็อยู่ตรงข้ามเลยก็แล้วไงอ่ะ ขนาดขายผักมันมีความคิดนึงว่าแบบขนาดแม่ค้าขายผัก
ก็ยังขายอยู่แผงติดกันอ่ะ
เออก็ยังแผงติดกันอ่ะมันอยู่ที่เป็นทางเลือกของลูกค้า
ใช่
ซึ่งเราถือว่าก๋วยเตี๋ยวเหมือนกันแต่มันเป็นคนละก๋วยเตี๋ยว เออเหมือนเขาขายอาจจะเป็นเนื้อกับหมูเราก็เตี๋ยวไก่แล้วกัน
ใช่ อืม
ทุนกูน้อยไง <laughs> ทุนกูน้อยไงตอนกูขายอ่ะตอนกูขายกูคิดว่าแม่งทุนกูมีแค่เนี้ยแล้วกูก็อยากขายในราคาที่มันไม่แพงอ่ะ
ได้ เออเออ
เออกูก็เลยแบบนั่นแต่ขอโทษจ้าพอเปิดตัวปุ๊บอีแม่ จาก
จาก
ไก่เมื่อก่อนโลสี่สิบห้าสิบหกสิบ
เออ เริ่มแรก
ประมาณนั้น กูขายปุ๊บโลร้อยสิบมาเลย
หนักหนักกว่าเก่าอีก
เออก็เลยแบบตอนแรกเอาจริงๆคือก๋วยเตี๋ยวไก่เปิดตัวที่ราคายี่สิบห้าบาทยี่สิบห้าบาทตอนนั้น
อ๋อ ที่ไก่โลละสี่สิบก่อน
ไม่ตอนนั้นโลแปดสิบได้มั้งหน้าอกอ่ะเออโลแปดสิบ
โอ้แปดสิบแปดสิบแล้ว
เออก็เลยแบบขอปรับขอปรับนิดนึงนะคะเพราะว่าตุ๋นแก๊สทุกวันอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นสามสิบห้าวันปัจจุบันนี้ก็คือยังสามสิบห้าอยู่ทั้งที่แม่งแก๊สปรับขึ้นทุกวันทุกวันจากเมื่อก่อนแค่ถังสามร้อยสี่ร้อยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เออ
นั่นแหละก็เป็นบทแบบเริ่มต้นแล้วก็เริ่มมาได้เดือนก็คือสรุปว่าที่ร้านก็จะมีเป็น เอ่ออ้าวที่ว่าบ้านข้าวปั้นอ่ะบ้านข้าวปั้นกลางนา
ก็ยังเป็นบ้านข้าวปั้นอยู่
เราขายก๋วยเตี๋ยวไก่แต่ทำไมเรายังเป็นบ้านข้าวปั้นหลายคนนะคือสงสัยมาก
อ่า อ่า
เราก็เลยบอกว่าเราอ่ะจุดเริ่มต้นเราอ่ะจากบ้านข้าวปั้นโฮมเมดคือ่ทำที่บ้านแล้วก็ส่งใครสั่งก็ส่งจนเราอ่ะร้านที่อยากจะเปิดร้านให้คนเห็นมาทีไรก็คือเจอ
ใช อืม เจอร้านนี้อ่ะ
เออเจอร้านนี้รู้จักร้านนี้เราก็เลยตั้งเป็นไม่เราเป็นสายมูเตลูด้วยนะคือแบบว่า
ใช่
ตั้งชื่อร้านคำว่าบ้านข้าวปั้นโฮมเมดตอนนั้นคือโฮมเมดคือคำที่บ้านใช่ไหม
อืม
ไม่โอเคก็เลยแบบว่า เลขที่รวมกัน ผลรวมอ่ะมันไม่ได้
อ่า
เออเราก็เลยแบบเปลี่ยนเป็นบ้านข้าวปั้นกลางนา
อ๋อ
เออคราวนั้นแหละพอเปลี่ยนเป็นบ้านข้าวปั้นกลางนาเหมือนผลรวมเลขรวมอะไรอ่ะมันค่อนข้างโอเค
เออเออ มันก็ดีกว่าเออ
และอีกอย่างคือคำว่ากลางนาคือเมื่อก่อนอ่ะถิ่นที่ตั้งของร้านเนี่ย
ตรงเนี้ย
เอ่อเมื่อก่อนเขาบอกว่ามันเป็นหมู่บ้านกลางนาเพราะว่าคนส่วนใหญ่อ่ะเขาจะทำนาจะมีนาตรงเนี้ย
อืม อยู่ตรงเนี้ย
เออแต่สมัยสมัยเนี้ยหานาไม่ได้แล้วเหมือนถมนาน่ะ
เออ แต่เป็นชื่อเดิมที่ที่พื้นที่
อืมถ้าถามว่าคนเฒ่าคนแก่เขาก็เรียกพื้นที่ตรงนี้ว่าหมู่บ้านกลางนาเราก็เลยตั้งชื่อเป็นบ้านข้าวปั้นกลางนา
กลางนา เออ
อืมนั่นแหละแล้ววันนี้พอแบบว่าจะให้เราเปลี่ยนเป็นบ้านเป็นแบบขายก๋วยเตี๋ยวไก่หรือขายติ่มซำมาบ้านข้าวปั้นแต่ไม่เจอซูชิแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องบอกเลยว่าเราเปลี่ยนเราเริ่มต้นมาจากชื่อนี้
อืม บ้านข้าวปั้นอ่า
อืมเราก็ยังต้องยืนหยัดชื่อนี้ต่อไปอะไรแบบเนี้ยเพื่อเพราะว่า
อ่าใช่ใช่
แต่สักวันอ่ะบางทีถ้าเรามีโอกาสเราก็อาจจะกลับมาขายอีกอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ต้องดูด้วยเพราะว่าเศรษฐกิจอะไรอย่างหลายๆอย่างไงอืม
อาจจะ เออ ใช่ใช่
นี่แหละก็เป็นจุดเริ่มต้นของบ้านข้าวปั้นกลางนา <laughs> เอาเป็นว่าอยากรู้อะไรเดี๋ยวเป็น อี พี ที่สี่ละกันเดี๋ยวเราพาไปดูว่าบ้านข้าวปั้นกลางนาขายอะไรบ้างนะคะ
ครับ
บ๊ายบาย
โอ้ วันนี้